พระเอกเนื้อหอมตอบชัด แฟนแต่งตัวแซ่บจะหึงหวงไหม กำลังมาแรงมากๆในนาทีนี้สำหรับพระเอกดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งช่องวัน 31 อย่างหนุ่มไบร์ท-นรภัทร วิไลพันธุ์ที่ช่วงนี้งานรุมอีเวนต์เพียบขึ้นแท่นขวัญใจสาวๆ รวมถึงเหล่า LGBTQ+ ส่วนสถานะหัวใจตอนนี้ยังโสดไม่แปลกที่จะมีสาวๆ เข้ามารุมขายขนมจีบกันเพียบ แต่ถ้าถามถึงสเปคที่ชอบ เจ้าตัวก็เปิดเผยชัดเจนว่า ถ้าคนอยู่กับไบรท์จะรู้ว่าไบร์ทชอบคนแบบเจ้าเนื้อนิดนึง chubby feel สาวอวบจ้ำม่ำมีน้ำมีนวลมันรู้สึกแบบหมั่นเคี้ยว ชอบคนน่ารัก ซึ่งคน chubby จะมีความน่ารักอยู่แล้วโดยไม่ต้องทำอะไร ก็เลยชอบแนวๆนั้น ล่าสุดหนุ่มไบร์ทได้ร่วมพูดกับสามสาวก้อยนัตตี้ดรีมซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่พูดถึงประเด็นมีแฟนสาวที่ชอบแต่งตัวจะหึงไหมหรือหวงหรือเปล่า ซึ่งหนุ่มไบรท์ก็ตอบชัดว่าไม่ใช่คนขี้หึงเลย รู้สึกดีด้วยซ้ำที่มีคนชอบแฟนเรา มันดูเลิศดี สมมุติเดินไปกับแฟนแล้วจู่ๆมีผู้ชายมองมากันตรึม นั่นแสดงว่าแฟนเราสวย เราก็จะส่งสายตานิดนึงว่าของกูจ้าไม่ได้ห่วงเรื่องแต่งตัวให้เขาเป็นตัวเองได้เต็มที่